ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกวันพุธแม่ Namthip ก็จะมาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำนี้นะคะ เวลาแม่ Namthip มาว่ายน้ำทุกวันพุธนะคะ ก็จะถ่ายวิดีโอทุกครั้งก็เลยมีวิดีโอเยอะนะคะ ก็เลยได้เอาทุกคลิปที่ถ่าย มารวมกันไว้ในคลิปเดียวนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ คนเงียบมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไปอาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ มีคนช่วยเป่าผมนะคะ นี่คนช่วยผมยาวมาก เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป่าผม ผมยังดูรกรุงรังเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวไปทำผมที่บ้านต่อนะคะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆไปว่ายน้ำค่ะ ยิปปี้ สนุกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะ แล้วก็เป่าผมกลับบ้านค่ะ ตอนนี้เราก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านกันแล้วค่ะ2 ชั่วโมงครึ่ง วันละ2 ชั่วโมงครึ่งแค่นี้ก็ รู้สึกกระปี้กระเป๋าแล้วก็มีความสุขแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องมากมายนะคะ เพียงแค่2 ชั่วโมง แค่นี้ก็ วิเศษสุดแล้วค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกันจ้า ก็ค่ำเลยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้ว ก็ เดินไปที่รถนะคะ ขับรถกลับบ้านค่ะ ถ้ามาตอนกลางวันก็จะ เห็นดีกว่านี้หน่อยเนาะจะเลิกงานก็5 โมงเย็นแล้วเนาะ เลิกงานเสร็จเกียมตัว เตรียมกระเป๋า เกียมชุดว่ายน้ำมาถึงสระ กว่าจะว่ายน้ำเสร็จ2 ชั่วโมงก็ อาบน้ำอีกอะไรเงี้ยออกมาก็ค่ำแล้วค่ะ นี่ก็2 ทุ่มแล้ว โอเคค่ะ ถึงรถละ กลับบ้านกันจ้า
เลยถ่ายป่ะน่ะ
น่ะ อย่า
สู้สู้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เนี่ยมันเขียวแล้วนะไปแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อย่าคุยนานไป
ไปค่ะ เรามาเล่นสไลเดอร์กันจ้า
เหรอพร้อมกันเธอก็ไปดิ พี่ไม่เห็นพี่เลย ไปเอาข้างหน้ามาละ หนู หัวใจจะวายตอนแรก มืดอ่ะ โอ๊ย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 เอามาจับ น้ำพริกทำอย่างนี้ไม่
เอ๊ะ
ว่ายน้ำกันค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยว เราไปอัดเสียงกันดีกว่ามั้ง
น้ำอุ่นมากๆเลยค่ะ
ตัวเองที่นี่มาแล้วเขาเปิดตัวนี้มาแล้วเปิดตัวเมื่อเช้ามาแล้ว มาว่ายน้ำกันค่ะ
<laughs> น้ำอุ่นมากๆเลยเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวตัว
ชื่น
เองปิดก่อนเดี๋ยวจะถอดตัว อะไรอ่ะรูปหรือวิดีโอ
เอาวิดีโอ
หนูก็
วิดีโอ
หน้าใสกันยังนะ
น้ำไงพี่เอาน้ำ
ไม่ใช่เมื่อกี้เธอมีเธอคนเดียว
มีคนช่วยอยู่ข้างหลังนะคะ สองสาว
สองสาวมาแล้ว
ไปค่ะ นี่เราก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็กำลังกลับบ้านกันนะคะ
เปียกหัวแฉะค่ะ สนุกสนาน